สวัสดีค่ะ ยายแหน๋วคนสวยค่ะ มาแบบในรูปแบบใหม่ค่ะ ไปกาฬสินธุ์มาค่ะ ห้องกระทายคลิปแรกเนาะค่ะเนาะ มากินตำบักหุ่งนำกัน เวอร์วังค่ะเนาะ พอดีไปสังฆทานมา สิว่าบ้าซะแล้วเนาะ <laughs> ซ้อนอยู่ไสดูลูก เอาซ้อนมาซด ยายแหน๋วข้าวเดียวนะคะ จุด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  มากินซ้อนค่ะ ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งใส่บักสัง ก็มีเส้นมาม่า ผักก็มีต้มหน่อไม้ มีบักถั่ว มีกันจอง นำเสนอก็คือบักพริกพวนค่ะ นี่ ได้ปลาแดกมาจากกาฬสินธุ์ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บเลยพี่น้อง บางทีผม มากินนำกันแซ่บๆ ค่ะ บายแล้วล่ะค่ะ ป๊าด ยายแหน๋วคนสวยแล้วค่ะนี่เด้อ มาค่ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะ กินกับเส้นมาม่า ก็สิแซ่บคักเนาะ บางคนมาเห็นหุ่ง ต้มหน่อไม้ค่ะพี่น้อง มันแสบตา แซ่บแซ่บ มาเด้อค่ะ เอฟซีทั้งไกลทั้งไกลมากินนำกันค่ะ ตำใส่บักสังมันเลยบ่มีน้ำค่ะ มื้อนี้มีมือกล้องให้แล้วค่ะเด้อ ต้มมาม่า เปิดกล้องจากน้ำหัวขวานเฮาปานนี้นะ ก็ หาข้าวปุ้นบ่ได้ เอ้ย กินเส้นมาม่าค่ะมื้อนี้ เกี่ยวเข้าไป บ่ถนัดกินมือนะ แซ่บ ผู้แซ่บค่ะ แม่บอกพี่ควรค่ะ บ่ต้องจ้ำเกลือก็ได้ จ้ำเกลือจักบาทเนาะ บ่ได้เอามาจ้ำ บ่เป็นหยัง แซ่บ มันสุกแล้วค่ะ เมื่อกี้ผม ทางอื่นเขาเอิ้นบักหยังเกาะ บักนุ่มงัวค่ะว่า แต่ทางอุบลนี่เอิ้นบักพีพวนค่ะ หากินยากเลยค่ะ ผลไม้ป่า ปีละครั้งค่ะ มันคือบ่เซากินเนาะ แซ่บหลาย โอ้ย คือแซ่บคักแท้ว่า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นที่ค่ะ ค่ะ อร่อยมาก จ๊ะเอ๋ เอานี่ออกก่อนค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า คือจั่งฝนตก มันแจ้งสว่างปะเลยเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้เอาแค่นี้ซะก่อนเนาะ นี่ล่ะคือยายแหน๋วคนสวย เอาแถมอีกคำหนึ่งก่อนสินะ แซ่บเลยนี่ กินกับมาม่านี่แซ่บๆ คนกินมักกินมาม่าจ้ะ ย่านอันตากล้องหิวนะ ตากล้องกลืนน้ำลายหลายเทื่อเลยโจรเพิ่น เอาวิ่งมาค่ะ หัวเราะกึกๆ